ผู้ชายคนนี้ขับรถช้านิดหน่อยแต่ถูกรถที่มาจากด้านหลังหยุดไว้พ่อของคุณสร้างถนนสายนี้เหรออะไรอะไรวะ คุณรู้วิธีขับรถหรือไม่พวกเขาทะเลาะกันทั้งสองตัดสินใจลงจากรถโดยไม่คาดคิดชายคนนั้นเพิ่งลงจากรถพรยกนิ้วกลางขึ้น ฝนตกหนักพรเพิ่งมาถึงประตูทางเข้าบริเวณนั้นแต่เขาแค่ชะลอตัวลงแล้วรถสีดำก็มา ผู้ชายเปิดประตูรถต่อยพรอย่างต่อเนื่องแล้วกดเขาลงบีบคอของเขาเวลาที่อันตรายพรดึงปืนที่สะโพกของเขาออกมา เมื่อพรกลับมามีสติอีกครั้งตอนนั้นเองที่เขาตระหนักว่าเขาก่อปัญหาเขากลัวมากเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วโทรไปที่ค่ายทหารแต่เขาโทรมาหลายครั้งและไม่มีใครฟังไม่มีทางอื่นแล้วเขาต้องโทรหาเพื่อนใหม่ของเขาร่างกายของเขาสั่นไปหมดแต่ไมโลก็สงบผิดปกติเอาปืนของคุณมาให้ฉัน เธออยากทำอะไรล่ะยิ่งคุณรู้น้อยเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้นไมโลเพิ่งหยิบปืนของพรไปไม่ได้พูดอะไรอีกเพิ่งบอกให้พรกลับบ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพรนั่งอยู่ในอ่างอาบน้ำตัวสั่นไปหมดแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงผู้จัดการโกดังเก็บปืนของตำรวจก็ตามแต่พรมีความสามารถในการแม่นปืนอัจฉริยะในการแข่งขันยิงปืนช่วงเช้าเขาคว้าแชมป์การแสดงอันโดดเด่นของพรได้รับความสนใจจากผู้บังคับบัญชาแต่เมื่อเทียบกับการต่อสู้จริงพรยังคงชอบอยู่ในยิมอ้างความสามารถไม่เพียงพอเขาปฏิเสธเจตนาดีของผู้บัญชาการพรเพิ่งฝึกยิงปืนจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังอย่างต่อเนื่องขณะที่เขาเดินตามเสียงนั้นไปเห็นไมโลเล็งแล้วยิงความสามารถในการยิงขั้นสูงสุดของไมโลทำให้พรตื่นเต้นมากฉันรู้ขณะพูดคุยไมโลเป็นหน่วยคอมมานโดคนสองคนแข่งขันกันยิงปืนแต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้พวกเขาต่างชื่นชมความสามารถของกันและกันควรจะเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็วพรพาไมโลกลับบ้านแสดงผลการวิจัยของคุณให้เขาดูดู ให้ตายเถอะมันเป็นไปได้ยังไงดูรูในเสื้อเกราะกันกระสุนไมโลไม่เชื่อเขาถือกระสุนที่พรทำเองแต่น่าสนใจอย่างยิ่งขายเท่าไหร่คะ คุณสบายดีไหมตอนนี้พรได้ตระหนักแล้วอีกฝ่ายสังเกตเห็นความสำเร็จของเขาแต่เพราะจริยธรรมและกฎหมายดังนั้นคุณจะขายกระสุนพวกนั้นไม่ได้เพิกเฉยต่อคำร้องเรียนของไมโลเขายังคงไล่ตามเขากลับมาไมโลขับรถไปที่ชานเมืองโทรหาอันธพาลมาคือชื่อนี้ ฉันต้องการให้คุณทำให้เขากลัว อันธพาลชนรถของเขาเข้ากับพรแล้วเอาชนะเขาเมื่อพรละทนไม่ไหวเขารู้สึกถึงปืนที่สะโพกของเขา เมื่อพรสงบลงเขาตัวสั่นด้วยความกลัวไมโลได้ยินข่าวจึงรีบไปที่เกิดเหตุทันทีเอาปืนของคุณออกไปคุณกลับบ้าน เสร็จแล้วผมจะโทร คุณกำลังจะทำอะไร ยิ่งคุณรู้น้อยเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้นพรกลับมาบ้านเขายังคงไม่ปลอดภัยมากโชคดีว่าไม่นานหลังจากนั้นไมโลทำทุกอย่าง แต่คราวนี้ไมโลเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของเขาแล้วเขาก่อเหตุฆาตกรรมขู่พรให้ทำตามที่เขาขอเริ่มต้นจากจำนวนกระสุนที่คุณค้นคว้า เราต้องการสิ่งนั้น สามคุณเบเนลีซูเปอร์ เก้าสิบ เอส เอ็ม สี่ หกตัวปืน เอ็ม พี สี่สิบห้า จำนวนหกกระบอกแม้ว่าไมโลจะเรียกร้องก็ตามแต่พรไม่มีทางเลือกหลังจากที่คิดพรเก็บปืนไว้ในกระเป๋าเสื้อใช้ตำแหน่งของคุณลบประวัติศาสตร์ของปืนเขาเข้าสู่ระบบอีกครั้งเงยหน้าขึ้นมองไมโลแต่ผลลัพธ์ที่ได้แสดงให้เห็นไม่มีบุคคลนี้อยู่เขายื่นปืนให้ไมโลโดยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโจรบางคนก็ปรากฏตัวขึ้นแอบโจมตีพวกอันธพาลที่กำลังทำธุรกิจพวกเขาได้รับการจัดระเบียบควรรีบจัดการกับฝูงชนยาและเงินในที่เกิดเหตุถูกโจรกวาดล้างไปหมดพรกำลังจัดเตรียมปืนและกระสุนจากนั้นทีมสืบสวนพิเศษก็โทรเข้ามานายอำเภอหยิบปลอกกระสุนออกมาให้เปาโลวิเคราะห์ที่มาเห็นกระสุนที่คุ้นเคยพรรู้ทันทีว่าเขาก่อปัญหาเขารีบกลับไปที่ห้องทดลองลบสื่อการวิจัยเพื่อจะได้คลี่คลายคดีได้อย่างรวดเร็วผบ.ตำรวจมอบหมายให้พรเป็นทีมงานคดีพิเศษเพราะพวกโจรมีความเป็นมืออาชีพมากนายอำเภอมีท่าทีสงสัยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เพิ่งถูกไล่ออกคือสี่กองกำลังพิเศษติดอาวุธบุกเข้าบ้านสี่หลังจากควบคุมสี่ตำรวจเริ่มค้นหา เพื่อลบร่องรอยพรเข้าไปในห้องคนเดียวเมื่อไม่มีใครเขาซ่อนกระสุนไว้ในตู้เสื้อผ้าตำรวจเก็บกระสุนได้อย่างรวดเร็วนำมาไว้ต่อหน้าทุกคนรู้สึกผิด สี่มีความตื่นตัวทันใดนั้นเขาก็โพล่งออกมาถือมีด พบผู้เสียชีวิตสี่รายพรถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงก็อยู่ใกล้เขาที่สุดเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติภารกิจเขาเอามือทุบพวงมาลัยอย่างเมามันพรโทษตัวเองมาก ขอโทษนะเอลิเซ่ ขอโทษ พรคิดอย่างเงียบๆเขายังไม่มีความกล้าที่จะบอกความจริงฉันคิดว่าคดีนี้จบลงแล้วแต่นายอำเภอก็เอารูปถ่ายออกไปเมื่อการปล้นเกิดขึ้นสี่กำลังเดินทางไปต่างประเทศสี่ผู้บริสุทธิ์ ฉันผิดไป คิดถึงกระสุนพวกนั้นผบ.ตำรวจสงสัยว่ามีคนในในหมู่ตำรวจฟังที่นี่พรไม่กล้าหายใจในเวลานี้นักสืบก็มาถึงบอกว่าเขาพบเงินที่ถูกขโมยไปแล้วกองกำลังเฉพาะกิจได้ดำเนินการทันทีไปยังบ้านพักของผู้ต้องสงสัยพี่ชายสองคนมีกองทัพสนับสนุนพวกเขาพลังการต่อสู้ก็ไม่เลวตำรวจเปิดประตูเบาๆแค่กลัวเสียงดังพรทะลุเข้าไปข้างในทำให้สุนัขตื่นตระหนกโดยไม่ได้ตั้งใจได้ยินเสียงการรีโหลดพรก้มลงทันที ขอบคุณฝาครอบระเบิดสองพี่น้องรีบวิ่งออกไปพรถูกระงับด้วยไฟไม่มีโอกาสยิงกลับในช่วงที่เกิดความสับสนวุ่นวายกระสุนยังคงบินต่อไปนิมิตของพรก็หายไปเขาซ่อนตัวอยู่ในมุมอย่างช่วยไม่ได้โชคดีที่เพื่อนร่วมทีมของฉันมาถึงทันเวลาควบคุมผู้ชายสองคนแต่การต่อสู้ด้วยปืนนั้นดุเดือดทำให้พรรู้สึกผิดจนกระทั่งนายอำเภอจับมือเขาไว้เขายังคงไม่สามารถหลีกหนีจากความกลัวได้ที่บ้านมีสองชื่อตำรวจพบเงินและยาเสพติดแต่คราวนี้พรได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมทีมอีกครั้งปืนถูกคุณขโมยไป แค่ว่าเขาไม่ทำความสะอาดให้ดีเท่านั้น ฟังที่นี่ พรรู้ว่าเขาไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไป เขาควบคุมตัวผู้บัญชาการตำรวจทันที พูดบาปของคุณออกมา เขาพาพรกลับไปที่ที่พักของเขา แสดงกระสุนให้เขาดู ยังหยิบยกเรื่องราวอุบัติเหตุและไมโลขึ้นมาด้วย พูดมันทั้งหมด แต่นายอำเภอก็ไม่โกรธ แต่ยังสัญญาว่าจะยืนเคียงข้างเขาด้วย ทั้งสองเดินออกจากที่นั่นอย่างมั่นใจ เตรียมไปคุยกับไมโล แต่ใครจะคิดว่าเขาเพิ่งมาถึงถนน มีรถวิ่งมาอย่างเร่งรีบ ดูปลอกกระสุนที่คุ้นเคย พรเสียใจมาก เขาคุกเข่าข้างศพหัวหน้าตำรวจแล้วร้องไห้ เขาโทษตัวเองมาก แม่ของมัน พอนำปืนเข้าไปในห้องปลอดภัย ฆ่าผู้ชายคนหนึ่ง และทำร้ายชายอีกคนหนึ่ง เขาลากอีกคนเข้าไปในห้อง ภายใต้การทรมานและการบังคับขู่เข็น อีกฝ่ายเปิดเผยที่อยู่ของไมโล พรอยู่ท่ามกลางสายฝน แทรกซึมเข้าไปในบ้านของไมโล พอเตะปืนของไมโลออกไป ถูกบังคับให้สอบปากคำผู้กระทำความผิดที่ฆ่าหัวหน้าตำรวจ เห็นไมโลไม่พูด ฉันยิงเขาทั้งสองข้าง เพราะว่ากระสุนฉันหมด เขาหยิบกล่องกระสุนออกมา เมื่อเห็นว่าเปาโลกลายเป็นฆาตกร ไมโลลุกขึ้นยืนที ลักษณะแปลกๆ เผยให้เห็นรอยยิ้มอันน่าชื่นชม ปฏิบัติตามฉัน คุณไม่มีทางเลือกเหลือแล้ว จัดการไมโลเสร็จแล้ว พรเพิ่งรู้สึกเป็นอิสระ เขาไปสารภาพ ยอมรับบาปทั้งหมด แต่หลังจากถูกประหารชีวิตไปแล้วห้าเดือน เปาโลถูกกองทัพเรียกเข้ามา ประธานาธิบดีลงนามคำสั่งปล่อยตัว ยกเว้นเปาโลจากการประหารชีวิต เห็นพรไม่สนใจ ผู้บังคับบัญชาหยิบบางสิ่งบางอย่างออกมา เห็นปืนที่พวกอันธพาลใช้ พรเข้าใจแล้ว กลับกลายเป็นรูปลักษณ์ของไมโล ล้วนถูกจัดเตรียมโดยกองทัพ พวกเขาอยู่ในองค์กรลึกลับ เชี่ยวชาญในการทำงานให้กับรัฐบาล ยาและเงินถูกปล้น เพื่อใช้เป็นเงินทุนในการดำเนินกิจการเนื่องจากพรชนะการแข่งแข่งขัน องค์กรสังเกตเห็นเขาตั้งแต่ต้นจนจบ พวกเขาต้องการดึงคุณเข้าสู่กระแสน้ำวน เข้าร่วมกับเรา คุณสามารถออกจากคุกได้ คิดถึงชีวิตที่ไร้เดียงสา พรถูกฉีกขาด เขาถือปืนที่คุ้นเคย แต่คิดอยู่นาน